รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
Thailand Tourism Forum สองพันยี่สิบสี่ สุดยอดการประชุมสัมมนาของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในไทย จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสาม รวมผู้นำธุรกิจทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนกว่า หนึ่งพัน คน ร่วมสัมมนาอนาคตการท่องเที่ยว ที่ไทยขึ้นแท่นจุดหมายปลายทางไลฟ์สไตล์ระดับโลก โดย เอ ไอ จะมีบทบาทขับเคลื่อนต่อความสำเร็จในอนาคตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ
We'll be talking about A I with Google, and certainly talk about how technology is enabling tourism to be a better industry. And also talk about lifestyle hotels and how Thailand is a leader, coming in style with people's lifestyle as well, how important that is. But this is a gathering and network taking a report card on Thailand's tourism industry, but what's gonna happen in twenty twenty-four. We're expecting a volatile year, but we're expecting a great year as well. We're optimistic about twenty twenty-four.
There's obviously a lot of new inventory coming into the market, but I understand with the latest T A T figures that, um, tourism will come from twenty-eight million visitors to all the way to forty million visitors. So there should be still room actually to go further.
Farm Expo จับมือพันธมิตรทั้งภาครัฐเอกชน บูรณาการภาคเกษตรไทยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ขับเคลื่อนพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยี ส่งเสริมการตลาดอุตสาหกรรมการเกษตรไทย เตรียมจัดงาน Farm Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมงานเกษตรยุคใหม่ยิ่งใหญ่ครบวงจรสัญชาติไทยครั้งแรกในร่มกลางกรุง รวมผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศกว่า สามร้อย บูธ โชว์นวัตกรรมสินค้า พร้อมกับให้องค์ความรู้ โดยเฉพาะเกษตรกรและผู้สนใจ มีฝันที่จะมีฟาร์มเป็นของตนเอง ระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับที่วงการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะรวมตัวกันได้นะครับในการที่จะนำสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยโดยเอาตลาดนะครับในการนำการผลิตแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีการทำ business matching เรามีการร่วมกับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องร่วมกับ Techsource ส่งเสริมให้กับเกษตรกรของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตประเทศไทยได้สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของสินค้าและผลผลิตทางการเกษตรได้ด้วยครับเราสร้างงานเพื่อเป็นการ kick off ฤดูกาลทางการเกษตรในรอบใหม่ๆของทุกๆปีในเดือนตุลาคมครับ
วังเศรษฐีนาคราช ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปิดต้อนรับผู้มีจิตศรัทธา สายบุญและสายมูทุกท่าน ได้มากราบไหว้ขอพรรับสิริมงคลกันทุกวัน โดยมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือ รูปปั้นพญานาค องค์ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา พร้อมด้วยรูปปั้นองค์เทพต่างๆ อาทิ องค์พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี ซึ่งในวันสำคัญหรือโอกาสพิเศษต่างๆ จะจัดให้มีกิจกรรมการสวดมนต์ ทำบุญ ทำทาน ร่วมกันปฏิบัติภาวนา โดยมีสิทธิ์ที่ได้รับพรจากวังเศรษฐีนาคราช มาร่วมบุญกันเป็นประจำทุกวันสำคัญ
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ท่านลองมามูที่วังเศรษฐีนาคราชดูนะคะ ตั้งอยู่ สองสองหกทับสองหก หมู่สี่ ตำบลบางพระ จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วท่านจะรู้ว่าความสุขอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ
ชีวิตหนูเปลี่ยนจนมาเป็นนางรำหงฟ้าได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็เริ่มมีคนรู้จักและงานตอนนี้ก็คือเยอะเลยค่ะ
มาวังเศรษฐีทำให้เปลี่ยนถึงทุกวันนี้ก็จากคนเก็บขยะนะคะ สู่ แม่ค้าออนไลน์เงินล้านเหมือนกันค่ะ
มาที่นี่รู้สึกสบายใจนะครับคลายเครียดคลายกังวลทั้งสวยรวยปังนะครับ